วันนี้ วันนี้เนี่ยเตรียมศอกมาจากไหน
อุบลครับ
อยู่บนเตรียมมาเลยใช่ไหม
ครับ เตรียมมาเลยครับ
เอามาที่เดียวมาที่เดียวกันเลยดิ
ครับ
เออไม่ไม่แล้วเออเดี๋ยวชื่ออะไรท่านแรก
มานี่
ชื่ออะไร
วันเฮงครับ
วันเฮง
ครับ
วันนี้เฮงนะ
เฮงครับ
วันก่อนนี่ไม่เฮงนะ
ครั้งก่อนไม่เฮงครับ
งวดก่อนแพ้ใคร
แพ้ฟ้าสว่างครับ
แพ้ยังไงงวดก่อน
ผมชกผมชกไม่ออกครับ
ชกไม่ออก
ครับ
คาใจไหมเนี่ย
อ่าครับ
คาใจพิกัดเท่าไหร่
เอาร้อยห้าครับ
ร้อยห้าเอกเอกร้อยห้านะ
เอ้ยวันนี้โชว์เท่าไหร่
ร้อยห้าวันนี้ชกเท่าไหร่
วันนี้ร้อยสี่ครับ
วันนี้วันนี้นี่ขึ้นไปเป็นรองเขานะ
ครับ
จังหวะที่เขาร้องตะโกนจากบนล็อกมาอัดฉีดหนึ่งแสนเราเราคิดว่าเขาอัดฉีดเราหรือเขาอัดฉีดคู่ต่อสู้
อาชีพ คู่ชกครับ
คู่ชกทำไมทำไมคิดไม่คิดว่าคู่เราอ่ะ
เพราะว่าเขาบอกไปฝั่งนู้นครับ ผมเห็นพอดีครับ
แล้วเป็นรองด้วยนะ
ครับ
เราชกอีท่าไหนเอาอย่างนี้ป่ะจังหวะศอกเนี่ยเราเราไปได้จังหวะยังไงเอาคู่ชกมันว่ายังไง
ผม วางแล้วฟันครับ
ขวางฟัน
ฟันเต็มแรงนะ
เออแต่ว่าโดนเข่าเหมือนกันนะใช่ไหม
เดี๋ยวไม่จุครับ
ฮะ
สอบมาจากพยัคฆ์อีสานกับ
ชิวครับ
ศอก
ต้องใช้สอบเดียวกัน
โอ้โหวันเฮงวันนี้ตั้งเป้าว่าจะน็อกไหมหรือ หรือว่า หรือว่าเกมการชกเป็นยังไง
สร้างอยู่แล้วครับเพราะว่าเคยเห็นเขาชกครับ
เคยเห็นเขาชกแล้ว คือมองแล้วว่าคิดว่าน่าจะเหนือกว่าใช่ไหม
ครับ
รูปร่างมาตอนแรกตกใจไหม
เออ
ไม่ครับ เพราะเคยเห็นเขาชกครับ
อ่าไม่กลัวรูปร่างเลย
โอ้เคยเห็นเขาชก
ไม่ครับ
เคยเห็นเขาชกที่ไหน
ที่อุบลครับ
เออ
แล้วเคยเคยเจอกันไหม
ที่อุบล
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลย
อ๋อแต่พอพอเห็นเขาชกเนี่ยเราเราเรามั่นใจแล้วว่า เราเราน่าจะดีกว่า
ครับ
ประมาณนั้นใช่ไหม
ครับ
วันนี้น้องเขายกไหนอ่ะ
ยกสองครับ
ยกสอง โอ้โหอาชีพก็ไม่ได้นะขึ้นไปลองเขา
ไม่น่าได้ครับ
เสียดายเนาะแต่ว่าไฟต์หน้าเนี่ยขอแก้มือ
เสียดายครับ ขอแก้มือฟ้าสว่างครับร้อยห้า
ฟ้าสว่างใช่ไหมร้อยห้าปอนด์
ครับ
แล้วทำไมวันนี้โชว์ร้อยสี่อ่ะ
ร้อยสี่ยากครับวันนี้
บีบบีบไหม
รถ บีบครับบีบ
อ๋อ คือร้อยสี่นี่ทำไม่ได้แล้วแต่ขอร้อยห้าดี
ครับ
เมื่อเช้าก็มา
กว่า
เมื่อเช้ามาเกินสองปอนด์เก้าครับ
สองปอนด์กว่า เกือบสามปอนด์เลยเมื่อเช้า
โอ้เกือบสามปอนด์
นี่ถ้ายืดเยอะไปห้ายกไม่ไม่เหนื่อยหรอ
ไม่ครับ เพราะว่าผมก็เคยทำครับ
อ๋อ ไม่ได้ตึงมากขนาดนั้นแต่เมื่อเช้ามาเกินเกือบสามปอนด์เลย
แล้วแล้ว วันนี้ในเวทีไม่มีนอกเวทีมีไหมมีมีใครอาชีพล่วงหน้าไหม
น่าจะมีพี่กวยครับ
อ่าพี่กวยให้เท่าไหร่
เท่าไหร่ฮะ
จะให้หมื่นกว่าบาท
อ่า พี่กวยให้อาชีพตลอดอยู่แล้วนะ
สองหมื่นเนาะ
สองหมื่นนะ
หมื่นประมาณหมื่นครับ
สองหมื่นไปเลย
ครับประมาณหมื่น
อ่ะเอ้ย
สองหมื่นนะสองหมื่น
วันนี้พี่กวยมาไหม
วันนี้ไม่มาครับมีทีมงานแกมาครับ
ไม่ อ่ะฝากพี่กวยหน่อย บอกว่าน้องทำสำเร็จแล้วเนี่ย
ฝากฝากพี่ไว้เอ็นดูผมด้วยครับ ผมทำเต็มที่แล้วครับ
อ่าเอาละครับชนะด้วยนะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราอาชีพจากพี่กวย
ครับ
อายุเท่าไหร่นะ
อายุสิบแปดครับ
สิบแปดปีแล้วเหรอ
ครับ
ดูหน้าไม่น่าถึงนะอ่าอ่าอยู่จังหวัดอุบล
ครับ
เอาบอกพี่น้องชาวอุบลในเวลาเอา
ฝากเศร้าบนติดตามผลงานของผมเลยนะครับ
อ่า
ชีซุกแบบนี้เต็มที่ตลอดไปครับ
ซื้อยังเวลาเอาบอกแฟนมวยนะ
ผมวันเฮงเกียรติชูไทยครับ
วันเฮง